สวัสดีครับผม วันนี้ก็อยู่ที่อำเภอจังหวัดอำนาจเจริญนะครับผม มาที่บ้านญาตินะครับผม ก็พามาชม ทุ่งนาโคกหนองนานะครับผมของน้องตั้มทีวีนะครับผม ก็เป็นใช้ระบบโซลาร์เซลล์หมดเลยนะครับผมติดตั้งเองเลยนะครับผม ก็เป็นญาติๆกันนะครับผมเป็นทีมงานเหมือนกันนะครับ ก็มีระบบโซลาร์เซลล์นะครับผมมีการขุดสระเลี้ยงปลานะครับผมเดี๋ยวมาชมกัน นี่นะครับผม บริเวณ ข้างๆนะครับผม ก็มีบ่อนะครับผม ก็ปลูกผสมผสานนะครับผม อยู่ข้างๆทุ่งนาข้างๆเลยนะครับผม นี่นะครับผม พอดีมีงานทางนี้เลยแวะเข้ามานะครับผมก็ ต้องตามทีวี นะครับ นี่นะครับผม ช่วงนี้แดดกำลังดีนะครับผมโซลาร์เซลล์ก็ทำงานนะครับผม มีทั้งเติมเข้าสระนะครับ ก็เติมเข้าสระถังน้ำ นะครับผมแล้วก็มีสปริงเกอร์นะครับผมรดหญ้านะครับผม น่าจะเป็นหญ้าเนเปีย นะครับ นี่นะครับผม3แผงนะครับผม นี่นะครับผมก็ น้องตั้มทีวีก็ติดตั้งเองนะครับผม ก็มีความรู้ทางนี้เหมือนกันนะครับผม นี่ก็ถังน้ำนะครับผม ก็ใช้ไม้นะครับผมใช้ไม้ที่มีอยู่แล้วนะครับผมทำไม่ต้องสิ้นเปลืองซื้อเหล็กนะครับผม นี่นะครับผม นี่นะครับผมน้องตั้มทีวีนะครับผม
ครับ
นี่ก็ผมมาถึงอำนาจเจริญเลยครับผมนี่
ครับสวัสดีครับ
ก็ปกติก็เป็นคนสุรินทร์นะครับผมแต่ได้ภรรยาอยู่ที่นี่นะครับผมเลย
มาเอาเมีย เอาเมียอยู่อำนาจ
ครับผม นี่ชมบรรยากาศ กำลังหาปลาอยู่ครับตอนนี้ ทีมงาน นี่นะครับผมสปริงเกอร์ก็ทำงาน นะครับผมแดดออก ก็ทำงานเองนะครับผม พอแดดหยุดก็หยุดนะครับผม
เราเด้อไปโยกูตะกรอโยกรอ
นี่นะครับผม อีกจุดหนึ่งก็เปิดเข้าสระเลยนะครับผม ทำงานแบบ ปกติเลยนะครับผม แดดออกก็ทำงานนะครับผม นี่นะครับผมน้ำแรงนะครับผม จุดนู้นก็จะเป็นจุดเติมเข้านาเลยนะครับผม สะดวกในการทำนานะครับผมเหมือนที่บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนเหมือนกันนะครับผม มีน้ำเองก็สะดวกสบายนะครับ ไม่ต้องรอน้ำฝนนะครับผม นี่นะครับบริเวณ ข้างๆนะครับ ก็ทีมงานนะครับผมมาด้วยวันนี้3คนนะ ก็ นี่ครับผมก็พาชมบรรยากาศ บริเวณสวนโคกหนองนานะครับผมของน้องตั้มทีวีนะครับ นี่ ก็ปลูกผสมผสาน โซนฝั่งนี้ก็เป็นโซนของมะพร้าวนะครับผม มะพร้าวน้ำหอมนะครับผม ก็ปลูกไว้รอบเลย นะครับ นี่นะครับผม ก็ช่วงนี้ก็พักงาน กระถางก่อนนะครับผมเพราะว่า ยังไม่มีเวลาทำนะครับผมก็พาชมโคกหนองนาโมเดลก่อนนะครับผม ก็ เดี๋ยวมีงานให้รอติดตามเรื่อยๆนะครับผมก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมที่เข้ามาชมตลอดนะครับ นี่นะครับผมนี่โซนทางนู้นก็จะเป็นกระท่อมนะครับผมแล้วก็มียุ้งใส่ข้าวนะครับ ทีนี้ก็จะเป็นปลานิลนะครับผมแล้วก็ปลาธรรมชาติผสมผสานกันนะครับ นี่ครับผมก็มีทั้ง อ้อยนะครับผมนะครับ ผสมผสานนะครับ นี่ก็เป็นมะนาวนะครับผม นี่ครับมะนาวลูกดกมากเลยนะครับผม เต็มต้นเลยนะครับ
คนของ
นี่นะครับผม มะนาวลูกเยอะเลยนะครับผมลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย นะครับผม
นั่นแหละ พ่อตก พ่อเนี่ยสอนมาหมด
นี่นะครับผม
คนทุกคนทั้งหลายคน
โซนฝั่งนี้ก็เป็นโซนทางเข้านะครับ นี่นะครับผม ฝั่งนี้ก็จะเป็นปลาดุกนะครับผม โซนปลาดุกฝั่งนี้นะครับ นี่นะครับผม นี่ ก็เตรียมพื้นที่กางเต็นท์นะครับ คืนนี้ก็นอนนี่นะครับผม พรุ่งนี้มีงานต่อนะครับผม นี่อ้อยนะครับผมอ้อยคั้นน้ำนะครับ ปลูกไว้เยอะเลยนะครับผม ก็ผสมผสานนะครับผมเป็นเกษตรยุคใหม่โมเดลนะครับ มะละกอนะครับผม อันนี้ก็ มะละกอสีเหลือง นี่นะครับผม โอ้สวยงามนะครับผม ก็หายากนะครับผมพันธุ์นี้ เนี่ย นี่ครับเป็นกระท่อมนะครับผม เนี่ยกระท่อมสวนนะครับ มียุงใส่ข้าวด้วยครับฝั่งโน้น นี่นะครับอ้อยก็สวยๆนะครับผม นู่นมีมาน้อยตามมาด้วย นี่นะครับผม ก็วันนี้ก็มาไกลนะครับผมจากสุรินทร์มาถึงอำนาจเจริญ นะครับผมก็พามาเยี่ยมเยียนนะครับเกษตรโคกหนองนานะครับผม เป็นเกษตรยุคใหม่ๆนะครับ นี่นะครับผม ก็พาเพื่อนๆมาชมสวนเกษตรนะครับผมของน้องตั้มทีวีวันนี้ก็ทิ้งท้ายเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม เดี๋ยวรอติดตามเรื่อยๆงานก่อสร้างนะครับผมเทคนิคต่างๆในการทำงานแล้วก็ การทำกระถาง DIY นะครับผมวันนี้ก็ทิ้งท้ายเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ